ใส่ใจทุกชิ้นงานนะครับผมทำงานมา1000 กว่าชิ้นนะครับแต่มันเป็นชิ้นแรกของลูกค้าทำอยู่กับงานทั้งวันทั้งคืนจนต้องคุยกับลูกว่าเฮ้ยลูกพ่อเหงาอ่ะอยากมีเพื่อน คราวนี้ลูกบอกว่าลองเปิดสอนดูไหมตอนนี้7 รุ่น
โอ้โห
ผมไปดูพื้นที่จริงแล้วผมตกใจว่าเฮ้ยมันเหมือนมากอ่ะแต่ราคามันก็อัพขึ้นอัพขึ้น 40,000
ยากที่สุดที่ลุงเคยทำมา
ทำไปแล้วมีคนชวนคุยครับ
ใช่ใช่ สิบโทพงการโกมลกนกชื่อเล่นชื่อติ๊กครับ ก็คนทั่วไปเรียกติ๊กสเกลผมทำโมเดล
ทำโมเดลนี่คือเป็นโมเดลอะไรเหรอคะ
โมเดลบ้านโมเดลอู่รถโมเดล ที่เป็นสิ่งก่อสร้างทั้งหมดครับผมทำงานสเกลเล็กอ่ะ
อ๋อ
มันเล็กมากมันละเอียดมาก
แล้วเรียนจบมาทางนี้เลยหรือเปล่าคะ
ผมเรียนจบ วิทยาลัยเพาะช่าง
อ๋อ
สาขาประติมากรรมสากล
ครับผมแล้ว เนี่ยก่อนที่จะทำอาชีพไอ้โมเดลเนี่ยทำอาชีพอื่นมาก่อนหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วพอจบออกมาเนี่ยผมโดนเกณฑ์ทหารแล้วก็ สมัครต่อก็อยู่มาเป็นทหารมา9 ปี
อ๋ออะไรที่เป็นจุดเชื่อมมาให้ทำงานศิลปะได้คะ
คือผมจะ early มาก่อน
อ๋อค่ะ
2 ปีเพื่อจะรับเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยมาเคลียร์หนี้สินให้เป็นศูนย์
อ่า
ครับ
เพราะเราไม่อยากให้เป็นภาระลูกเพราะว่า
อืม
ลูกก็ยังไม่มีงานทำ
อืม
คืออยู่ไปอยู่ไปตังที่เหลือเนี่ยมันก็ลดน้อยลง
ครับ
ทั้งบ้านอ่ะ3 ชีวิตเนี่ย มันมีอยู่แค่ 1,500
ถามนิดนึงฮะตอนที่ลูกมาพูดครั้งแรกว่า
อืม
พ่อทำนี่สิเรารู้สึกยังไงฮะ
ทำไม่ได้
ไม่มั่นใจ
คือไม่มั่นใจเลยบอกพ่อทำไม่
ครับ
อืม
ได้หรอก
ค่ะ
ความที่เราทิ้งไป40 ปีอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม
งานชิ้นแรกผมทำเป็นภูเขา
ครับ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเขาใช้อะไรทำอุปกรณ์อะไรไม่รู้อะไรเลย
ก็คือลองผิดลองถูกเองเลย
ลองไปเลย
ลองเองทำไปคราวนี้เราก็ไม่กล้าตั้งราคาว่าจะขายเท่านั้นเท่านี้
ครับ
ก็เลยลองประมูลดูลูกชายประมูลได้จบที่ 280เราคิดเอ้ยมันก็ดีนะก็เลยทำมาจนงานที่ชิ้นที่5ที่6เนี่ย
อ่า
เป็นงานบางแสนงานนั้นน่ะผมภูมิใจมากตอนแรกลูกก็มาบอกว่าพ่อ
อ่า
เนี่ยรับงานมา 3,000 เขาอยากได้สัญลักษณ์บางแสนเป็นอนุสาวรีย์บางแสนที่เป็นปลาโลมา
อ่า
อ๋อค่ะ
ผมก็เลยลองทำดู
ครับ
คราวนี้ผมไปดูพื้นที่จริงแล้วผมตกใจว่าเฮ้ยมันเหมือนมากอ่ะตั้งแต่งานนั้นความมั่นใจความรู้มันกลับมาหมดเลย
อ๋อ
โห
ก็ทำไปเรื่อยๆทำประมูลเรื่อยๆราคามันก็อัพขึ้นอัพขึ้น
ชิ้นหนึ่งนี้ที่ราคาสูงที่สุดนี้เท่าไหร่คะ
40,000
40,000
หลังจากวันนั้น 200 3,000ขึ้นมาแบบ
โอ้โห
ใช่
เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนเลยไหมคะ
เปลี่ยนนะครับคือเรารู้สึกว่าเอ้ยเศรษฐกิจเราดีขึ้น
อืม อ่า
แต่เสียงเดียวคือเราเหงา
อ้าว
ทำไมฮะ
ยังไงคะ
เพราะว่าปีกว่าเกือบ2 ปีเนี่ยเราก้มหน้าก้มตาทำอยู่กับงานอ่ะทั้งวันทั้งคืนเราไม่มีเพื่อนเลย
ค่ะ
อืม
จนต้องคุยกับลูกว่าเฮ้ยลูกพ่อเหงาอ่ะอยากมีเพื่อนคราวนี้ลูกบอกว่า พ่อน่าจะเปิดสอนนะ
ครับ
ลองเปิดสอนดูไหมผมเพิ่งเริ่มมา ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีนักเรียนได้เยอะไหมคะตอนนี้
ครับ ตอนนี้7 รุ่น
โอ้โห
7 รุ่น ชิ้นงานที่ตัวเองภูมิใจที่สุด มีไหมครับ
จริงๆแล้วงานผมเนี่ย ผมใส่ใจทุกชิ้นงานนะครับผมทำงานมา1000 กว่าชิ้นนะครับ
ฮะ
อาจจะเป็นชิ้นที่500ชิ้นที่600ของผมแต่มันเป็นชิ้นแรกของลูกค้า
ครับ
มันก็มีค่าครับ
โอ้ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
ภารกิจสำคัญของลุงติ๊กภารกิจสุดท้ายเราไม่จำกัดระยะเวลาครับ ให้คุณลุงสร้างสรรค์ชิ้นงานโมเดลจากภาพยนตร์เรื่องอะไรก็ได้
อืม
แล้วเมื่อนำมาตั้งกรรมการต้องนึกออกว่าจากเรื่องอะไร
และนี่คือภาพการสร้างสรรค์ผลงานโมเดลจิ๋วซึ่งคุณลุงติ๊กพิถีพิถันในการทำส่วนต่างๆทุกขั้นตอนครับ เริ่มจากส่วนพื้นที่เกิดจากการใช้โฟมและปูนขาว บ้านทรงไทยหลายหลังที่ทำจากการตัดแผ่นพาสวูดให้ได้รูปทรงด้วยขนาดที่เล็กจิ๋วทำให้การทำแต่ละชิ้นไม่ง่ายเลยล่ะครับ สิ่งสำคัญคือการลงสีเพื่อเพิ่มความสมจริงให้กับโมเดล คุณลุงติ๊กลงสีพื้นดินและลงสีบ้านทรงไทยทุกหลังครับ ต่อด้วยการลงหญ้าเทียมเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวบนพื้น และส่วนสุดท้ายคือการจัดวางองค์ประกอบต่างๆในโมเดลให้สมบูรณ์ หลังจากใช้เวลาในการทำถึง 6 ชั่วโมง
ท่านคณะกรรมการครับ
ดูน้ำดูน้ำดิ
นี่คือมีน้ำ
ครับ
ค่ะ
มีคูน้ำครับ มีแม่น้ำนะครับมีบ้านเรือนสองฝั่งครับมีต้นไม้ขึ้นสวยมาก โหรายละเอียดเยอะมากครับ
ครับ
ตุ่มมาตุ่ม
ผมมีฟาง อืมวิจิตร
ขอไปฝัง
และทีเด็ดครับคือมีตัวละครอยู่ครับ
ครับ
กำลังอุ้มอะไรบางอย่างอยู่ครับ
ไอ้แดงค่ะอุ้มไอ้แดง
ท่านคณะกรรมการครับเอาอย่างนี้ก่อน
ครับ
สถานที่ตรงนี้ คิดว่านี่คือที่ไหนครับ
ที่มากพระโขนงค่ะ
ที่มา
ถูกต้องครับ
สุดยอดฮะ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ลุงติ๊กโมเดลจิ๋วครับขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ